สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยจะมาพูดถึงดาวที่ได้ตำแหน่งที่ดีและโดดเด่นมากๆค่ะ คือได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค และไม่ได้เป็นราชาโชคเพียงดวงเดียวค่ะในเดือนมิถุนายนปี 2566 นี้ มีดาวที่เป็นราชาโชคถึง 3 ดวงด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นจะส่งมุมและทิศทางที่ดีให้กับแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอน จะส่งผลดีในด้านใดบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงที่ดาวมาเป็นราชาโชคถึง 3 ดวงในเดือนมิถุนายนปี 2566 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวดวงแรกที่มาเป็นราชาโชคนั้นก็คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะซึ่งดาวพระพฤหัสบดีมาเป็นราชาโชคที่เรือนลาภะของดวงชะตาส่งผลเด่นมากในเรื่องของการงานนะคะดาวดวงต่อมาคือดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์มาเป็นราชาโชคที่ราศีกรกฎนั่นก็คือที่เรือนกดุมภะของดวงชะตาก็จะส่งผลเด่นมากในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะและดาวดวงต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งในวันที่สมัยลงคลิปตรงนี้ดาวพระอาทิตย์ยังไม่ได้เป็นราชาโชคนะคะแต่ก็จะมาเป็นราชาโชคในวันที่15มิถุนายนปี 2566 นั่นเองค่ะและการมาของดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่ามาที่ลัคนาราศีเกิดของคุณมาทับเนื้อทับตัวคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในจังหวะที่มีดาวมาเป็นราชาโชคถึง3ดวงในครั้งนี้นะคะก็จะมีเกณฑ์เด่นในเรื่องของชื่อเสียงค่ะมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะคุณจะมีคนมาช่วยเหลือนะคะขอคำปรึกษาจากใคร หรือขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะชาวมิถุนนะคะจะมีคนอยากร่วมงานกับคุณค่ะคุณจะมีโอกาสถูกทาบทามถูกเชื้อเชิญไปร่วมงานมีคนอยากจะมาเข้าใกล้ใกล้ชิดสนิทสนมคุณหรือมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รู้จักคนใหม่ๆมี connection ใหม่ๆมีเพื่อนใหม่มีลูกค้าใหม่หรือได้เจอคนในแวดวงการทำงานใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จักทำให้คุณได้เปิดโลกเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นในแนวของทัศนคติหรือว่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆมันจะค่อนข้างกว้างมากขึ้นนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคะข่าวดีของคุณอีกประการหนึ่งนั่นก็คือดาวพระศุกร์มาเป็นราชาโชคที่เรือนกดุมภะส่งผลทำให้มีลาภลอยค่ะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เพราะดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นดาวตัวแทนของเงินสดดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งความสวยความงามกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมี จังหวะนี้นะคะก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีของที่คุณอยากจะได้มาครอบครองค่ะอาจจะมีเกณฑ์ไปเล็งของบางสิ่งบางอย่างไว้แล้วก็ได้ซื้อมาครอบครองในช่วงนี้หรือมีกิเลสในเรื่องของความอยากได้บ้านอยากได้รถมีกิเลสในเรื่องของความอยากสวยอยากงามอยากผ่าตัดผ่าเจาะเสริมเติมแต่งในเรื่องของการทำศัลยกรรมต่างๆแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะข่าวดีของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นก็คือสามารถที่จะทำได้นะในระยะนี้ใครต้องการที่จะผ่าเสริมเติมแต่งในแง่ของความสวยความงามเป็นการเสริมโงเ่เฮงเสริมดวงชะตาสามารถทำได้นั่นเองค่ะมีโอกาสที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะดาวพระศุกร์มาเป็นราชาโชคในเรือนกดุมภะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบง่ายๆไม่ต้องออกแรงมากไม่ต้องทำอะไรเหนื่อยมากแต่ก็ได้มาได้ลาภได้ผลได้เงินได้ทองแล้วประมาณนี้ค่ะประการต่อมาค่ะความรักก็อยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีนะคะเพราะดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะค่ะใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจซึ่งคนนั้นเขามีฐานะดีเขามีรูปร่างหน้าตาดีมีหน้าที่การงานที่ดีด้วยนั่นเองค่ะดาวพระพฤหัสยังทำมุมโยกกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งสองดาวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะก็จะส่งผลให้ใครที่มีคู่มีคนรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคู่และคนรักเป็นอย่างดีได้รับการ support เป็นอย่างดีมีอะไรก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเกื้อกูลกันในทุกๆทางค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนท่านที่โสดนะคะต้องขอเสริมอีกสักนิดหนึ่งค่ะความรักที่คุณได้พบเจอนั้นอาจจะยังเปิดเผยมากไม่ได้ค่ะเพราะดาวพระพฤหัสได้โคจรร่วมกันกับดาวพระราหู อาจจะต้องเป็นลักษณะในเชิงแอบคุยแอบคบกันไปก่อน หรือเป็นช่วงที่คุณเริ่มศึกษาดูใจกับใครบางคน โดยที่ยังไม่ต้องบอกคนใกล้ชิดมากค่ะ พอเรายิ่งบอกยิ่งเปิดเผยมาก ปัญหาก็ยิ่งตามมานั่นเองค่ะ ในด้านการงานไม่ต้องกังวลสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน งานใดที่คนอื่นมองว่ายากหรือทำไม่ได้ กลับกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเข้าไปแก้เข้าไปจัดการได้ งานใดที่สำหรับคนอื่นแล้วมองว่าเป็นงานที่ยากท้าทาย หรืออาจจะต้องทำหลายครั้งถึงจะสำเร็จ กลับกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีมิถุนทำไม่กี่ครั้งก็มีโอกาสสำเร็จราบรื่น นั่นเองค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศก็จะให้มุมที่โดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังในระยะนี้คือเรื่องของคำพูดคำจาค่ะ เพราะดาวพระพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้น ได้โคจรอยู่ในเรือนวินาศ นอกจากจะต้องรอบคอบในเรื่องของการพูดแล้ว การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น การพูดถึงคนอื่นก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ไม่ควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์ใครตรงๆ ไม่ควรที่แม้แต่จะกล่าวโทษกล่าวพาดพิงถึงใคร มันอาจจะนำปัญหามาสู่ตัวเราได้เรื่องของเอกสารก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นค่ะ จะเซ็นสัญญา จะทำอะไรเกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาเอกสาร การค้ำประกัน หรือยื่นหนังสือ การต่อใบอนุญาต การวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆ ต้องพยายามให้มากขึ้นค่ะ ความผิดพลาดอาจจะมีเกิดขึ้นบ้าง อุปสรรคติดขัดบ้าง แต่ชาวลัคนาราศีมิถุนก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ค่ะ ก็ต้องพยายามกันหน่อยนะในเรื่องของเอกสารวาจา และอีกประการหนึ่งการนัดหมายค่ะ มีโอกาสที่จะมีคนเลื่อนนัดเลื่อนสัญญา มีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้ความ หรือพูดไม่เป็นคำพูดด้วยเช่นกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ